เร็วเกิน เร็ว ขนาดแล้วว่าเดี๋ยวเอาขาขาเคียบไปหน่อยแล้วกันไปเลย
นั่นล่ะค่ะบัดทีนี้ก็ทยอยปล่อยค่อยๆปล่อยมือตัวมัน
การไป
หุ่นทอกันสอนสอนจักรยานให้กัน เย่กับน้องสอนจักรยานปั่นดีๆค่ะ ไม่ต้องหันมาถีบดีๆ มันขึ้นโน่นตัวนั่น มันขึ้นโน่น หมากอีหยังน้อนี่น้อมันใหญ่แท้น้อ